เป็นมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว แล้วก็ไม่เคยหายเลย จนมาเจอเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะขึ้นหน้าแก้มเลยค่ะ เป็นสิวอักเสบ สิวหนองขึ้นมาเลย เป็นหัวเลย แล้วก็ที่ขึ้นเยอะๆเลยจะเป็นสิวผดตรงหน้าผากค่ะ แล้วก็สิวที่คางจะขึ้นตอนที่หนิงทานอาหารที่เป็นพวกมันๆ ขนมเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ มันจะขึ้น เมื่อก่อนไม่มั่นใจเลย ต้องใช้ครีมรองพื้น มีแป้ง มีคอนซีลเลอร์มาช่วยโบกตลอดเวลา เราจะออกไปข้างนอกโดยที่หน้าใสๆเหมือนคนอื่นเขาเราก็ทำไม่ได้ ก่อนหน้านี้หนิงใช้ผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดอะค่ะ ที่เขาฮิตๆกันที่เราดูตามอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปซื้อมาลองใช้ดูใช้ไปมันก็หายสักพัก สักพักมันก็ขึ้นมาอีก ไม่หายขาดเหมือนที่เขา การันตีบอกไว้อะไรเงี้ยค่ะ เป็นมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว แล้วก็ไม่เคยหายเลย จนมาเจอเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะ ที่เขาการันตีว่าหายแน่นอนหนิงก็เลยอะลองดูสักตั้งหนึ่งว่ามันจะหายจริงไหม ตอนเช้าหนิงล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จ แล้วก็ใช้ตัวนี้หยดลงบนสำลี แล้วก็เช็ดก่อนลงผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ส่วนตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าตอนช่วงที่เป็นสิวหนักๆอะค่ะ หนิงก็ล้างหน้า cleanser ปกติ โทนเนอร์หยดลงบนสำลี แล้วก็เอามาแปะไว้ตรงหน้าแก้มที่เราเป็นสิวหนักๆ ตรงหน้าผากตรงคาง ทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณห้านาทีอะค่ะ สิวมันจะผุดขึ้นมานิดนึง หนิงก็เลยอาลองดูซิ เราลองถ่ายรูปเก็บไว้ดูว่าหนึ่งวันเราเป็นยังไง เจ็ดวันเราเป็นยังไง สิบสี่วันเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย จากที่มันเคยเป็นเยอะๆเต็มหน้าแก้ม มันก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ รูขุมขนที่มันกว้างมันก็กระชับขึ้น เพื่อนๆเห็นก็ทัก แฟนเห็นแฟนก็ทัก ดีขึ้นมากๆ คือเราไม่ต้องลุกขึ้นมารีบแต่งหน้า มีเวลาในการทำอย่างอื่นมากขึ้น เราออกไปหาเพื่อนๆไปหาคนอื่นด้วยหน้าสดๆของเราได้แล้ว เลยลองส่งรูปภาพไปให้แอดมินเขาดูอะไรเงี้ย แอดมินเขาก็ดีใจ เขาก็เลยขอบคุณกลับมา ดีอะตั้งแต่เราวัยรุ่นเราไม่เคยเป็นผู้หญิงที่หน้าใสอะไรเงี้ยเลย ตอนนี้เราแบบเราภูมิใจอะไรเงี้ยค่ะ